สวัสดีครับ มวยไทยคำปอย100 เรื่อง EP ที่ 758 คลิปนี้พบกับแขนไม่หักให้มันรู้ไป ฟ้านิมิตร วิริยะฟาร์มปะทะกับเชือน ไชเดน นักชกชาวกัมพูชา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2563 หรือ 2020 ในรายการมวยไทยปะทะกุนขแมร์กติกากุนขแมร์ที่ประเทศกัมพูชา ในพิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัมกำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาทีพัก 2 เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยสารเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง darkcast พอดแคสต์แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เล่นมาแบบหลอนๆเนาะคำปอยเอาหนังผีมาให้ดู เอ้านั่นคือช่องใหม่ครับ เอ้ายกแรกแหกหมาน กางเกงน้ำเงินก็ยังคงเหมือนเดิม ฟ้านิมิตร วิริยะฟาร์ม นั่นก็คือนักชกไทย อายุ 28 ปีส่วนสูง 171 เซนติเมตรน้ำหนัก 60 กิโลกรัมเท่ากัน อยู่มุมแดงก็ยังคงเป็นเจ้าภาพเช่นเคย คือเชือน ไชเดนเป็นยังไง หรือจะเรียกเชิง ชายแดนก็แล้วแต่นะนักชกชาวกัมพูชาอายุ 25 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 60 กิโลกรัมเท่ากัน เป็นยังไง กรรมการใส่ชุดขาวครับนั่นแหละคือกรรมการ <laughs> แม้ขาวไปหมดเลย ถุงเท้ารองเท้าขาวถุงมือก็ขาวบุรุษพยาบาลปักเข้าไป ยัง แม่เห็นเราเป็นมวยที่ค่อนข้างจะมีอายุเยอะกว่า ก็เยอะกว่านิดหน่อย ไม่เป็นไร ก็เอามาบดมาเคี้ยวไว้อย่างนั้นเถอะ ดูฝีไม้ลายมือแม่โอ้โห ตัดล่างดอกนี้ สับมือชกต่อ ฟ้านิมิตเดินเข้าหาโดนถีบขวาสกัดไว้ก่อน ยังไง ยังหาจังหวะหลักเหลี่ยมกันอยู่แง่เข้ามุมเอาก็ถอยออกจากมุมโดนเตะซ้ายเข้าไปทีหนึ่งฟ้านิมิตยังไงกะเอาคืนล็อกของคอยล็อกไว้ก่อนเสียบไหมเขา เด้งไหมเข้าโดนเขาเด้งมาทีหนึ่ง แล้วยังไงอ้าวเด้งคืนมั่งสิ เข่าฉันมีเข่าเหมือนกัน น้องต่อยท้องพี่ก็ต่อยท้องเอาเสียบท้องกรรมการแยกกันยังวะ ยังไงสับมือชกต่อ ทีบ ขวาสกัดมาเหรอยังไง ฟ้านิมิตเตะขวาเข้าไปอีกทีหนึ่ง จะจ้องกลางเวทีจะสกัดด้วยทีบ ไม่มีวัดระยะดูเชิงกันยัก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 ก่อนปักปักเข้ามา เชือน ยังไง เชือนหรือเชิญก็ไม่รู้ ภาษาเขาจะอ่านยากหน่อย จากภาษาเขมรแล้วมาแปลอีกทีหนึ่งออกมาเป็นเชือนชัยเดนโอ้โห ไปไหนล่ะล้มลงปองงองเลยดิ อ๋อไม่เป็นไรสับมือชกต่อ ยังยกที่หนึ่งอยู่ครับท่านผู้ชม เอาดูซิ แม่สี foreground background เป็นสีส้มนี่ดูไม่ถนัดตาเลยเนาะ เป็นยังไงก็ไม่รู้เอาสับมือชกต่อโอ้ออกแข้งซ้ายเอาหมดยก ฮะไม่มี replay เหรอ ไม่มีก็ไม่เอายกสองได้สัวปะนะเอา ยกสองอันนี้ไม่ใช่กล้องทางสนามนะครับเป็นกล้องจากท่านผู้ชม ไปแอบถ่ายมาเราก็แอบเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> ต่างคนต่างแอบมานะ ดูลีลากันก่อน โปรดทางตาดูให้ดีมีดีให้ดูในยกนี้แหละ <laughs> ยังไงโดนถีบสกัดมาก่อนยังไง ฟ้านิมิตยังไม่ได้จังหวะที่จะเอาคืน จดจดจ้องจ้องออกมาแล้วแข้งขวาอีกทีหนึ่งแข้งขวาโอ้โหถากหัวไปนิดนึง แต่โดนเตะป่าอุ้ยศอกศอกยังไง ยังทันอยู่ฮะ ว่ากันใหม่ มีน้ำใจนักกีฬาว่าอย่างนั้นปักเข้าไป งานนี้เพิ่งเห็นเนี่ยมวยไทยใส่ผ้าเกียรติอยู่ อันนั้นมันปี 2563 นะ แต่ปัจจุบันนี้หาดูได้ยากผ้าเกียรติที่จะใส่ให้เต็มยศอย่างนี้แองเกิล ด้วย โอ้ย แต่เขมรนี่ใส่มาตลอดเลยนะเนี่ย คำปอยพูดทุก คลิปเลยก็ว่ากันไป อ้าวยังไม่เด้งรอจังหวะอยู่เสียบเข้าไป เด้งเข้ามา โอ้ล็อกกรรมการชักมันโอ้โห กลับ ออกด้วยศอกทอกแถมถีบ <laughs> ยังเข้าหา ยังรอจังหวะปวดทางตาดูให้ดี มีดีให้ดูปักเข้าไป ไอ้เฮ้ยเห็นไหมตามโอ้โหนี่ผมจั่วหัวหน้าปกบอกว่าแขนไม่หักก็ให้มันรู้ไปดูซิดอกนี้โอ้โหนี่ดูดิห้อยเลยห้อยเลยห้อยเลยแขน อาการน่าเป็นห่วงใครใครเขาก็เตือนนอนแองแมงเลย <laughs> พี่น้อง นี่นอนหงายคายฟันยางเรียบร้อย ปักเข้าไปที่ปกของผมเอาไว้คายฟันยางนี่ตามโอ้โหดอกนี้ เป็นยังไง ก็เรียบร้อยโรงเรียนฟ้านิมิตรวิริยะฟาร์มละสิครับท่าน ตามนั้นเลยตามระเบียบ วาทศิลป์ <laughs> เรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ